สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะ อาทิตย์ได้มีการย้ายเป็นเทวีโชค เข้าสู่ราศีธนูนะคะ ส่งผลอย่างไรนะคะกับราศีของคุณบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ เหมือนเดิมค่ะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคล เสริมดวงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในเรื่องของดวงดาวเนี่ยตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม 2568 เป็นช่วง 1 เดือนเต็มๆนะคะ ที่อาทิตย์จะได้มีการย้ายนะคะ มาสถิตที่ราศีธนูนะคะ เป็นเทวีโชคนะได้ตำแหน่งดีค่ะ แล้วก็อยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนปัตตนิของชาวมิถุน ในเรือนปัตตนิเกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองหุ้นส่วน คนสนิทมากๆนะคะ หรือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณโดยตรง เพราะอะไร เพราะว่าดาวที่อยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ จะให้ผลกับคุณค่อนข้างมากเลย คล้ายๆกับการที่ดาวอยู่ในเรือนชะตาคุณเองนะเป็นรองให้ผลเป็นรองแค่การอยู่ในเรือนชะตาคุณเอง เพราะฉะนั้นน่ะอาทิตย์คือความดวงเลิศเฉิดฉายเนาะ ความ number one เลขหนึ่งการยืนหนึ่งคืออาทิตย์นะคะ ในหลายๆคนนะคะ ก็อย่างที่ส้มบอกไปว่ามันอาจจะเป็นไปได้ทั้งการมีรถใหม่บ้านใหม่ รับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่สำหรับชาวมิถุนนะคะ มีเกณฑ์จะได้คล้ายๆกับชาวธนูนะคะ เพราะว่าอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูแล้วเล็งในราศีของคุณ เพราะฉะนั้นในบางคนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีรถใหม่ บางคนอาจจะมีบ้านใหม่ในช่วงนี้เป็นของขวัญรับปีใหม่นะคะ นอกจากชาวธนูนะ จะได้หลากหลายแล้ว ชาวมิถุนด้วย ที่มีเกณฑ์จะได้หลากหลาย รถใหม่บ้านใหม่ หรือในเรื่องของการมีโอกาส มีชื่อเสียงในการทำงาน ได้ตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่ รับโอกาสใหญ่ ในเรื่องการทำงานรับเงินก้อนใหญ่กว่าเดิม ในการทำงาน เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปได้เลย ดวงเลิศเฉิดฉายสุดปังนะคะ จะเกิดกับชาวมิถุนเช่นเดียวกัน ความดวงปังจะเป็นรองแค่ชาวธนูเท่านั้น ต้องบอกแบบนี้นะคะ อาทิตย์เนี่ยเขามาจากเรือนสหัชชะของคุณนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า จะมีการเข้าสังคมค่อนข้างเยอะ คนรักคู่ครองของคุณหรือหุ้นส่วนของคุณน่ะ จะนำพาคุณไปสู่สังคมใหม่ๆด้วยนะคะ เด่นที่สุดก็อาจจะเป็นในเรื่องของการได้รับรถใหม่หรือว่า ในเรื่องของการที่ได้รับโอกาสในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การต้องพบปะผู้คนเยอะๆ การได้ทำงานที่จะต้องเจอคนเยอะหน่อยในช่วงปีใหม่ ช่ำนะคะ หรือเรื่องราวดีๆอันนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้เจอกับตัวเอง ในเรื่องโอกาสใหม่เรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ย อาจจะเป็นหุ้นส่วนคุณเพื่อนสนิทคุณหรือคนรักของคุณค่ะ เขาได้รับความโชคดี เพราะเรือนปัตตนิคือคู่ครองได้เนาะ อาจจะเป็นคนรักของคุณเนี่ยมีโชค ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ได้โอกาสดี และเขาอะทำให้คุณอะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยอะ เขาได้เงินเพิ่ม นะตัวเขาอะซื้อรถซื้อบ้านได้ คุณก็มีชื่อร่วม หรือว่าได้อยู่กับเขาด้วย ได้ใช้กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นก็ได้ นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยแหละที่คุณจะได้รับ นะคะเอามาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ที่จะบอกเมื่ออาทิตย์อยู่ในเรือนปัตตนิของคุณเนาะ นะคะ ส้มมองว่า มันอาจจะมีบางอย่างก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังอะนะ โดยเฉพาะในเรื่องของคน ส้มจะบอกแบบนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นส่วนที่ไม่โอเคกับคุณน่ะ สุดท้ายเขาก็จะออกจากชีวิตคุณไปแหละ อาจจะออกไปแล้วด้วย นะคะ อันนี้คือไพ่6ถ้วยหัวกลับ ใครที่ศีลไม่เสมอกับคุณจะออกจากชีวิตคุณไปนะคะ เพราะบางคนก็ต้องบอกว่า ถ้ามีดาวที่ไม่ถูกกับอาทิตย์อยู่ณตรงนั้น อยู่ที่ราศีธนูนะคะ ก็อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนได้เนาะ พูดได้ง่ายว่าใครที่ไม่ใช่อ่ะ ศีลไม่เสมอกับคุณมาทำธุรกิจอะไรกับคุณแล้วไม่ดีอ่ะ ก็จะออกจากชีวิตคุณไป Queen of Swords คุณจะเข้มแข็ง คุณจะเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะ มีความเข้มแข็งมากๆ และสำเร็จในเรื่องของการงานได้อย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ ประกอบกับเสน่ห์ ในเรื่องของการทำงานการสื่อสารดีมาก Queen of Wands ยืนหนึ่ง ในเรื่องตำแหน่งในเรื่องความสำเร็จได้แน่บอกเลย ต้องการแบบไหนได้อย่างนั้น บอกเลยนะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ ต้องการแบบไหนได้อย่างนั้นเลยในเรื่องของงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานการสื่อสารดีมีเสน่ห์ ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ ดีมากๆจัดการงานได้ดีมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่า จะมีในเรื่องของ อย่างที่บอกอาทิตย์เป็นเทวีโชค นะคะ มีผู้หญิงบางคนที่กดดันคุณในเรื่องงานแต่ก็มีผู้หญิงบางคนที่ให้โอกาสดีกับคุณในเรื่องงานเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าให้คุณโฟกัสกับเพศหญิงที่ดีกับคุณจะดีกว่านะคะ ขึ้นไพ่เดอะมูน มีบางเรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะยังมองไม่ค่อยออกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทำงานการที่จะคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ นะคะเนี่ยค่ะ สองไม้เท้า นะคะมันมีเรื่องราวใหม่ๆที่คุณอยากทำ หรือเป็นในเรื่องความหวังความฝัน เกี่ยวกับในเรื่องการเดินทางหรือไปต่างประเทศ มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะ อาจจะเป็นการอยาก make money อยากทำงานให้สำเร็จอะแต่จำเป็นต้องทำกับคนหมู่มากหรือ คุณอาจจะขยันแล้วมันตีกับตัวเองก็ได้ <laughs> นะคะชาวมิถุน ส้มมองแบบนี้นะว่าในบางคนได้รับโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศแล้วนะคะ นะในช่วงนี้เลยจะได้รับโอกาสใหญ่ในการไปทำงานในการทำงานออนไลน์นะคะจากงานออนไลน์ที่คุณทำได้รับโอกาสแต่ว่าเป็นงานที่ต้องไปเจอผู้คนอะ จากที่เคยแบบ ทำงาน แบบ introvert อะไม่ต้องทำงานกับใครอะนะคะแต่คุณก็จะมีในเรื่องของงานที่ต้องออกไปพบเจอผู้คน นะคะหรือเดินทางหรือเปลี่ยนงาน นะคะซึ่งเป็นโอกาสที่คุณ manifest หรือขอมาแล้วคุณได้ แต่การไปพบปะกับคนหมู่มากตรงนี้ให้คุณระมัดระวังที่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมหรืออารมณ์คุณอาจจะไปเจอคนที่แบบปะทะหรือพูดไม่ดีกับคุณเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอารมณ์ไว้ก่อนเลยนะเผื่อไว้เลย นะคะเผื่อไว้หมายความว่าให้ป้องกันอารมณ์ตัวเองเวลาใครมาปะทะอย่าไปปะทะตอบ มีความจำเป็นที่หลายคนนะคะจะต้องไปทำงานร่วมกับคนหมู่มาก นะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะถ้าคุณ manifest ในเรื่องของการที่จะได้เป็นแบบ ได้โอกาสใหญ่ได้ไปอยู่ในสังคมหมู่มากได้มีความแมสมีชื่อเสียงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าในการทำงานกับคนหมู่มากคุณต้องอดกลั้นอดทนค่อนข้างเยอะถึงจะสำเร็จอ่ะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภมาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มาจาก ทะเบียนรถก็ได้ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ นะคะอาจจะเป็นแบบเพื่อนเก่าแฟนเก่าอย่างนี้ก็ได้นะ มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้หญิงขยันทำงานเลยที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคได้196นะคะ196ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวมิถุนขอให้ชาวมิถุนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ